พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพครับขณะนี้ผมอยู่ที่หมู่บ้านประตูชัยตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับลงพื้นที่ครับมื้อนี้มาเยี่ยมมายามพ่อแม่พี่น้องหลายคนครับเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำเจ้าของจักหน่อยนึงว่ามีผู้ใดแน่ครับสวัสดียายครับผู้ใดเนาะยายครับ ยายหยังครับยายหยัง
ยายนางโพธินามจ้า
ยายนางโพธินางสุดยอดครับคุณยายครับสวัสดีครับยายหยังครับ
ยายศรีภูบุญล้น
สุดยอดคุณยายครับคุณยายครับ
ยายมานี่สัตนาโคค่ะ
สุดยอดคุณยายครับ
ยายแก้วปุณมาลา
สุดยอดมากเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสิ่งที่พวกเราประทับใจพี่น้องครับผมประทับใจตรงนี้หลายหลายครับพี่น้องครับนี่คือวิทยุชานินทรานซิสเตอร์ของแท้ครับพี่น้องของแท้ของแท้ของแท้และบรรยากาศแบบนี้ครับหายากเสียเหลือเกินนะครับผมลงพื้นที่ในมื้อนี้ครับลงมาในบริเวณบ้านประตูชัยตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีครับเห็นบรรยากาศพ่อแม่พี่น้องนั่งฟิงแดดแล้วก็นั่งทาผู้บ่าวท่อนผู้ไพ่เป็นจังไงแม่เห็นบ่าวท่อนผู้ไพ่แบบเป็นรู้สึกยังไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้างดีใจป่ะแม่
ภูมิใจดีใจพ่อ
เป็นจังไดแม่ใครแน่บ่
จ้า
<laughs> เนาะคือตะกี้บ่แม่หน้าตาเป็นได
หน้ามือเป็นหลังมือเลยล่ะ
แม่นบ่แม่
แม่นงามกว่าเก่าไม่ลูก
โอ้ยเนาะ
สดใส
งามอีหลี
ตีโอสาธุ
เจ๊เจ๊จี้เป็น
ครับ
ดำดำแต่
ครับ
อ้วนท้วนสมบูรณ์
อยู่วัดเบอร์ละผ้าเห็นแต่ปางพุ่นแม่แม่แม่
แม่นบ่แม่
เออเขาก็สิเห็นนี่
คิดจังไดคิดจังอ่านเอิ้นลูกเอิ้นหลานมาเยี่ยมมายามจังมาอยากร่วมทำบุญนำบ่สู่ฟังกันความคิดแม่
โอ้ยก็ฟังวิทยุของมือแม่นะ
โอ้การการทำบุญนี่เป็นสิ่งที่ดีการมีโอกาสได้ได้เสียสละนี่เป็นสิ่งที่สุดยอดเนาะแม่เนาะ
จ้า
โมทนาสาธุนำคุณแม่เอาลองบอกสู่ฟังเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องร่วมทำบุญนำเนี่ย
โอ้ย
ให้ผู้ใดบอกให้ผู้ใดบอกก็ได้เอา
แม่บอกว่าเป็นไอ้นางเนี่ยเนาะ
เอา
แม่บอกว่าเป็นนี่
บ่ต้องเว้าดอกให้เจ้าเว้าผู้เดียว
เอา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 ละครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับบรรยากาศในมื้อนี้ครับรู้สึกว่าอยู่บ้านเฮานี่เป็นจังได๋เศรษฐกิจทั่วๆไปแม่ อ่าข้าวน้ำซ้ำปลาปีนี้เป็นได
ดี
ดี
ใครแน่บ่
พอน้ำจำปาก็ไข่แน่พ่อได้กินได้ทาน
ดีอยู่เขาน้ำ
ตี
จ้า
โอ้คุณย่าตอนนี้อายุหลายปานใดนี่
แปดสิบ
ฮะแปดสิบแล้วป้าทู
นี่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 
ยังอองตองอยู่คุณยายหลายปานใด
นี่ แปดสิบคือกันนี่
แปดสิบคือกันป้าที่แม่บ้านเฮานี่
มีสองคู่นี่ละเบิดบ้านนี่
ผู้เจ้าคนเจริญเจริญเนาะ อายุมันคนยืนครับ
อันนั้นน้องปีหนึ่งนั่นน่ะ
โอ้สะอ่ะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะแม่เด้อเอ้ามื้อนี้มีหยังนี่มีหยังอยู่ในมือมีหยังนี่
บัญชีทำบุญ
โอ้ท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ฟังที่รักและเคารพครับเดี๋ยวมื้อนี้มีพี่น้องเพิ่นเพิ่นฝากเงินมาร่วมทำบุญฟังธรรมตามศรัทธาและก็ซื้อดินถมทีเฮ็ดถนนเข้าวัดไม่เรียดครับประกอบไปด้วยยายนางโพธินามเอาอยู่ไสล่ะโอ้สาธุใจแล้วใจแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วนี่นี่
เนี่ย ใจแล้วใจแล้ วเอาอ่านเข้าไป
ยายสี ผู้บุญล้นผู้ใดครับยายสีครับสาธุพี่น้องท่านผู้ชมครับสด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 ครับผู้ชมครับอ่าแล้วก็อ่ายายแก้วปุณมาลาสาธุนี่เนี่ยของแท้ของแท้พี่น้องครับนี่สดสดร้อนๆครับพี่น้องครับท่านต่อไปนะครับมาจากยายแก้ว
นะ
โอ้แม่นยาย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 นะยาย
ยายหน่อย
ยายยายเดี๋ยวเด้อมันมีหลายยายไหนล่ะ ยาย
ยายแจ๋วยายท้องดีค่ะ
ยายท่องดีชมเชี่ยวชาญครับมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับนี่คือบรรยากาศสดๆครับท่านฟังท่านผู้ชมที่เคารพครับเดี๋ยวจังหน่อยก็จะได้อ่านรายชื่อและนำออกอากาศอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือบรรยากาศสดๆครับณหมู่บ้านประตูชัยตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ